คาถาพระธรรมราช อานุภาพของคาถาพระธรรมราช หรือคาถาพระธรรมราชา ให้ภาวนาชักลูกประคำด้วยพระคาถาพระธรรมราช 108 จบก่อนนอน แล้วเอาประคำไว้หัวนอน จะเกิดนิมิตดี ไม่ฝันร้าย กันโจร กันผี กันไฟ ครูอาจารย์และเทวดาจะบันดาลให้รู้เห็นร้ายล่วงหน้า โจรหากจะเข้ามาจะเห็นคนเดินรอบ เป็นเหมือนหุ่นพยนต์ ตื่นนอนให้ภาวนาชักลูกประคำอีก 108 จบ อาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าจะเป็นผู้เจริญด้วยลาภยศทำมาค้าขึ้น มีอานุภาพให้กิจการที่ติดขัดอยู่สำเร็จ และทำให้อายุยืน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทะ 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 โล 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 อะ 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 สะ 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 โส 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 โน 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 นะโม พุทธายะ สาธุ สาธุ สาธุ